สวัสดีครับผมผมบีเสื้อแดนใต้นะผมนะคู่นี้ชนกันต่อเช้านาแหล่สุดๆนะผมนะตั้งตัวตั้งชนะมาสุดเบอร์ทั้งคู่นะผมนะนี่คือหน้าตาของวัวคู่ซ่องกิโลซ่องขีดนะผมนะชนกันต่อเช้านะที่สนามบ่อลอนะนะผมเอาประวัติการชนแบบโยโย่ของทางซ่องตัวมาฝากนะผมนะคู่นี้เป็นการชนกันระหว่างดุกด่างแซมพยักมีชัยหรือว่าไอ้ลูกแซมนะผมนะชนกับโนดงามใจเพชรพยักเด่นตายหรือว่าไอ้ลูกเรียนนะผมนะไก่อีเลนวัวมีสดไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง ติ๊กต็อก ปีเสื้อเดี๋ยวไปฟังประวัติการชนเว็บโยโย่ของทางซ่องตัวกันครับผมตัวที่ฐานเน้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะตัวนี้ชื่อว่าดุกดังแซมพยักมีชัยหรือว่าลูกแซมนะผมนะตัวนี้ชนมากี่ครั้งไม่แน่ใจนะผมนะแต่ซ่องวัวล่าสุดชนะจากบอโลนะผมนะล่าสุดชนะช้างศึกนะผมนะที่บอโลชนกันสุดเบอร์กับผมนั้นนะชนะมาสุดเบอร์กับผมตัวนี้ลูกแซมตัวนี้นะผมนะชนประเภทเข้าเข้าออกออกเต้นเต้นเวียนเวียนไปลั่งมั่งนะผมนะเวลามาหน้ามาหน้านั้นนะตัวนี้มีลูกนับนอกไล่ลูกนะผมนะเข้าเป็นออกเป็นไอคิวสูงไม่ลืมยอดอ้วห้างและปลายยอดทำงานตลอดนะผมนะล็อกคอถอนักฝีมือเลี่ยมดีกับผมตัวนี้ครบเครื่องเลยครับผมไข่เล่นวัวนะผมนะมีซ้อนไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง ติ๊กต็อก ปีเสื้อเราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะตัวที่ท่านเล่นอยู่ที่หน้าจอนี้ชื่อว่าโนดงามใจเพชรพยักเด่นตายหรือว่าไอ้ลูกเรียนนะผมนะตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผมนะตัวนี้ชนมาแล้วซ่องซ่ามนนะผมนะล่าสุดชนะดีมาจากสิงหานครนะผมนะล่าสุดชนะมาแบบสุดเบอร์เหมือนกันนะผมตัวนี้ลูกเรียนตัวนี้นะผมนะชนประเภทเลี้ยวมัดขวัดโทผ้าหัวเป็นนะผมนะคลาสสิกตัวนี้ประเภทถาชนคลาสสิกนะนะผ้าหัวสูงสูงชนชลาตังไงผ้าแล้วอ้วนโทนะผมนะโทนักสุดๆตัวนี้ขึ้นเมงขึ้นน้อยสวยๆนะผมนะเดินหน้าล็อกคอกอดคอเหนียวมากๆครับผมตัวนี้ฝีมือนะประเภทฝีมือทางคูนับหน้าเล่สุดๆครับผมต่อเช้าคูนี้ไข่เล่นวัวนะผมนะเปิดไอไส้หลวงนามีซ้อนไอไส้เปิดที่เปิดไวบังได้ข้ามได้ทันกดไปที่หน้าช่อง ติ๊กต็อก ปีเสื้อแล้วกดตรงนี้ได้เลยครับผมที่ปีเสื้อชี้นิ้วอยู่ตอนนี้หรือว่าที่ท่านเล่นที่วงสีแดงอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะท่านกดเข้าไปได้เลยนะผมนะที่นี่เรื่องตั้งชัดเจนแน่นอนครับผมใครเล่นวัวกดเข้าไปได้เลยครับผมกดเข้าไปแล้วข้องแท้ต้องผีเสื้อแดงตายเท่านั้นนะครับคู่นี้พี่ๆเพื่อนๆชอบตัวไหนกันมั่งครับผมชอบลูกเซมกดหนึ่งมาที่ครับผมชอบลูกเรียนกดซ่องมาที่ครับผม